คืนวันอาทิตย์นอกจากฟุตบอลลีกหลักๆในยุโรปที่ได้ลุ้นได้เชียร์กันยังมีอีกรายการหนึ่งที่ถือว่าเป็นกระแสในเวลานี้โดยเฉพาะแฟนฟุตบอลชาวไทยนะครับก็คือฟุตบอลเอเชียนคัพที่ประเทศกาตาร์คืนนี้ครับคืนวันอาทิตย์ทีมชาติไทยลงแข่งเป็นนัดที่2เจอกับโอมาน
ที่เด็ดทุกแมตช์ @AD888
แข่ง 3 ทุ่มครึ่งฟรีทีวีก็ถ่ายทอดสดให้แฟนฟุตบอลชาวไทยได้ลุ้นได้เชียร์กันด้วยนะครับทีมไทยนัดแรกโชว์ฟอร์มได้อย่างงดงามนะครับเอาชนะคีร์กิสถานได้ 2-0 สวนทางกับโอมานที่นัดแรกแพ้ทีมแกร่งย่านตะวันออกกลางด้วยกันอย่างซาอุดิอาระเบีย 1-2 ก่อนแข่งในทีมไทยเป็นทีมนำของกลุ่ม F นะครับมีคะแนนเท่ากับซาอุดิอาระเบียแต่ว่าผลต่างประตูได้เสียทีมไทยดีกว่าดังนั้นนัดนี้ทีมไทยถ้ามีแต้ม1หรือว่า3คะแนนเข้ารอบแน่นอนนะครับ1คะแนนอาจจะเป็นอันดับ3ที่ดีที่สุดหรือว่ารองแชมป์กลุ่มก็ได้นะครับก็ ลุ้นและเชียร์ทีมชาติไทยนะครับทัพช้างศึกในนัดที่2 3 ทุ่มครึ่งนะครับพูดถึงทีมไทยชุดนี้มีโค้ชญี่ปุ่นคืออิชิอดีตโค้ชของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทำหน้าที่นะครับขณะที่โอมานได้โค้ชถือว่ามีผลงานยอดเยี่ยมระดับทีมชาติระดับสโมสรก็คือบรันโกอีวานโควิชชาวโครแอตนะครับนี่เคยคุมทีมสโมสรทั้งในยุโรปในเอเชียย่านตะวันออกกลางที่สำคัญเคยคุมอิหร่านชุด U23 ได้เหรียญทองเอเชียนเกมที่ปูซานปี 2002 ได้อันดับ 3 เอเชียนคัพและปี 2006 พาอิหร่านไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่เยอรมันนะครับโดยที่ทีมไทยนัดแรกอิชิอิก็ใช้ผู้เล่นโดยเฉพาะกองหลังที่รูปร่างสูงใหญ่สู้กับคีร์กิสถานที่มักจะเปิดบอลโด่งสู้ลูกกลางอากาศกันแต่ว่านัดนี้อยู่ที่แผนของอิชิอิแล้วนะครับเจอกับโอมานซึ่งเป็นฟุตบอลย่านตะวันออกกลางที่มีความสามารถเฉพาะตัวมีเทคนิคสูงไม่ได้ใช้ลูกโยนยาวเล่นลูกกลางอากาศปะทะกันกลางอากาศไม่มีนะครับอยู่ที่ว่าอิชิอินั้นจะใช้ใครเพราะว่านัดแรกกองหลัง4คนไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับพันษาเอเลสดอลเลาะแล้วก็หัวหน้าทีมอย่างธีราทรบุญมาทันนิโคลัสมิเกลสันแนวรุกก็ใช้3สุบนะครับสุภโชคสุภชัยแล้วก็สุพนัทจากบุรีรัมย์แล้วก็จากอดีตบุรีรัมย์คือสุภโชคที่เล่นอยู่ใน ญี่ปุ่นกับซัปโปโรนะครับมีบดินทร์ผาลาตรงกลางก็วีรเทพป้อมพันธ์พีรดลฉ่ำรัศมีก็มีโอกาสจะใช้กฤษดากาแมนหรือว่าสรัตอยู่เย็นนะครับอยู่ที่อิชิอิจะวางแผนขณะที่ทั้งฝั่งของโอมานนั่นจะมีหัวใจในแดนกลางก็คือหมายเลข 23 อัลซาดีที่ติดทีมชาติมากสุดเลยนะครับแล้วก็มีแนวรุกอย่างอัลกาซานีหมายเลข 11 หมายเลข 7 อัลซาพีแล้วก็ 20 กอง หน้าตัวต่ำหรือว่ากองกลางตัวรุกคือเอาเยเยนะครับก็น่าจะสู้กันสนุกแต่ว่าความมุ่งมั่นนั้นอยู่ที่โอมานยังไม่มีแต้มนัดนี้ถ้าแพ้ไทยนี่ตกรอบแน่นอนนะครับดังนั้นทีมไทยต้องเล่นแบบเจียมเนื้อเจียมตัวเสมอก็ไม่เสียหายเสมอนี่เข้ารอบแน่จะเป็นรองแชมป์กลุ่มหรือว่าอาจจะเป็นแชมป์กลุ่มได้นัดสุดท้ายเกิดไปชนะซาอุดิอาระเบียได้หรือว่าเป็นอันดับ3ที่ดีที่สุดก็ได้นะครับก็จึงมองไว้ที่ผลเสมอทีมไทยต้องพอใจนะครับขณะที่ทางฝั่งของโอมานน่าจะเปิดเกมรุกเข้าใส่นะครับลูกทีมของอีวานโควิชน่าจะต้องการชัยชนะแต่ว่าความวูบวาบกองหน้าของทีมไทยก็มีความเร็วรับแล้วสวนกลับก็อาจจะได้ผลขณะที่แนวรับก็ต้องเหนียวแน่นไว้ก่อนไม่ได้ก็ต้องไม่เสียนะครับมองไปที่ผลเสมอนะครับผลเสมอ 0-0 หรือว่า 1-1 แต่ว่าถ้าเลือกทีมชนะแม่ยังมองไปที่ความมุ่งมั่นของโอมานนะครับถ้าโอมานชนะนัดสุดท้ายไทยกับโอมานมีแต้มหรือว่า3คะแนน3คะแนนก็น่าจะเป็น3คะแนนที่เป็น1ใน4ที่ได้อันดับ3ที่ดีที่สุดก็ได้ผ่านเข้ารอบมองไปที่เสมอหรือว่าโอมานเฉือนชนะด้วยผลต่าง1ประตูครับ